ทำความรู้จักแอป GOLD INVEST by GCAP GOLD แอปลงทุนทองคำแบบครบวงจรจาก GCAP GOLD ค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันในเรื่องของการซื้อขายและออมทองนะคะ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จูนจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ ว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยเหมาะสำหรับใครแบบไหนบ้างค่ะ ก่อนที่จะไปเจาะลึกในแต่ละฟังก์ชันนะคะ จูนบอกเลยว่าแอป GOLD INVEST นะคะ มี 3 ฟังก์ชันค่ะ ที่นิยมใช้งานมากๆ ฟังก์ชันแรกนะคะ คือการซื้อขายทองคำค่ะ ฟังก์ชันที่ 2 ค่ะ โปรแกรมออมทอง ฟังก์ชันที่ 3 อัปเดตราคาทองแบบเรียลไทม์พร้อมมีระบบแจ้งเตือนข่าวสารทองคำแบบรายวันด้วยค่ะ มาที่ฟังก์ชันแรกค่ะ การซื้อขายทองคำบนแอปพลิเคชันค่ะ ทาง GCAP GOLD นะคะคำนึงถึงผู้ที่ต้องการอยากจะลงทุนเรื่องทองอย่างมากค่ะ ให้สะดวกสบายตลอดการใช้งานนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การสมัครเนี่ยก็บอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องส่งเอกสารนะคะ สามารถซื้อทองคำแบบ 99.99% ค่ะ และ 96.5% เนี่ยก็สามารถซื้อได้ค่ะ ซื้อง่ายขายได้ชัวร์ด้วยราคาที่ดีที่สุดเพียงแค่ปลายนิ้วค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังสามารถเช็ครายการซื้อขายทองคำย้อนหลัง และมีระบบแจ้งเตือนนะคะ ราคาทองคำแบบเรียลไทม์ด้วยค่ะ การซื้อขายทองคำสมัยนี้นะคะ ไม่ต้องไปหน้าร้านอีกต่อไปค่ะ ให้ GCAP GOLD ดูแลเรื่องทองของคุณนะคะ เหมาะมากสำหรับสายออมนะคะ คนที่อยากจะเปลี่ยนเงินนะคะ เป็นทองคำที่มีผลตอบแทนที่สูงกว่าค่ะ เริ่มต้นการออมนะคะ ขั้นต่ำเพียงแค่ 500 บาทต่อเดือนค่ะ ด้วยรูปแบบ DCA นะคะ สามารถสร้างวินัยในการออมได้ และตั้งเป้าหมายในการออมด้วยตัวเองได้ค่ะ มาพร้อมระบบคำนวณระยะเวลาเป้าหมายนะคะ จากยอดออมต่อเดือนด้วยค่ะ จะปรับเพิ่มลดหรือจะหยุดพักการออมก็สามารถทำได้ง่าย ๆค่ะ และแถมยังได้รับทองคำจริงนะคะ ตั้งแต่ 1 กรัมขึ้นไปเลยค่ะ นอกจากอัปเดตทองคำแบบเรียลไทม์แล้วนะคะ ยังสามารถรับบทวิเคราะห์ข่าวสาร และคำปรึกษาจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเรื่องทองด้วยค่ะ มาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าแอป GOLD INVEST เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง จูนบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มลงทุนเรื่องทองค่ะ เพราะว่าฟังก์ชันนะคะ ตอบโจทย์สำหรับนักลงทุนมือใหม่นะคะ และสายเทรดที่เทรดอยู่แล้วเนี่ยลงทุนอยู่แล้วก็เหมาะเช่นเดียวกันค่ะ เพราะมีฟังก์ชันนะคะที่สามารถส่งคำสั่งซื้อขายนะคะ โดยตรงได้เลย หรือสามารถตั้งเวลาซื้อขายเนี่ยล่วงหน้าได้ สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องนั่งรอหน้าคอมให้เสียเวลา ใครที่สนใจนะคะ เปิดบัญชีซื้อขายทองหรือออมทองนะคะ จูนมีทำคลิปนะคะ อธิบายรายละเอียดไว้ในช่อง GCAP GOLD ค่ะ สามารถดาวน์โหลดนะคะ และทำตามขั้นตอนได้เลยค่ะ สมัครง่ายขั้นตอนน้อยนะคะ GCAP GOLD ผู้นำด้านทองคำรายใหญ่ เพื่อนที่จริงใจทุกเรื่องทองค่ะ